สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือเสียงของ at Dream นะครับ at Dream Dream Valley อืม ก็ไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะครับ อืม เดี๋ยววันนี้มาดู มาดูเนี่ย Bitcoin สักหน่อย Bitcoin Bitcoin ก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันก่อน เราก็ short กันตรงนี้นะ หกห้าหกหกเนี่ย แถวหกหก เดี๋ยวลบก่อน short แล้วกราฟเก่าก็ กราฟเก่านะครับ แอดจะมองถึง ห้าสิบเก้า แถวแถวห้าสิบเก้า แถวแถวนี้ แต่คราวนี้นะครับ ห้าเก้าสี่ มั้ง กราฟในกราฟเก่าก่อนที่จะเปลี่ยน อืม แล้วคราวนี้นะครับ ก็แอดก็เก็บออกก่อนนะครับ ก็จะลองขึ้นไป หกหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นรถ ขึ้นรถไปแล้วนะ ก็รถยังไม่จอดสนิทนะครับ ตรงนี้ อืม หกหมื่นสองพัน เริ่มเข้าแล้ว กลัวตกรถ แล้วก็มันไม่ว่างนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ว่างแล้ว ก็เลยจะเข้าออเดอร์ทิ้งไว้ หกหมื่นสองพัน เนี่ยเข้าไปแล้ว หกหนึ่งห้า ก็มี หกหนึ่งห้า เดี๋ยวแถวนี้ อืม เข้า อ่า หก หกหมื่นนิดๆเนี่ยเข้าไปแล้วหนึ่งไม้ แถวนี้นะครับ แอดเทรดใน เอ็ม จี โฟร์ เข้าไปแล้วล่ะ เข้าไปแล้ว โซนนี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวถ้าลงมาอีกก็จะ เดี๋ยวจะตั้งไว้ เอ้อ ไม่ตั้งละ อืม จะไม่ตั้งละ พอละ เดี๋ยวจะถือขึ้นมาแถวแถวนี้ อืม แถวแถวนี้ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวถือแถวขึ้นมาแถวนี้ แล้วค่อยวางแผนต่อว่าจะเอายังไง ก็ทำไมถึงต้องรีบเข้านะครับ ตอนนี้เนี่ย จำได้ไหม จำกันได้หรือเปล่า แถวนี้ที่แอดคิดว่ามันจะมาจุ่ม ห้าสิบเก้า ก่อนบิน ปรากฏว่ามันลงไม่ถึง แล้วคราวนี้มันเป็นโซนราคาเดียวกันนะครับ เป็นโซนราคาเดียวกัน ก็เลย ก็เลยกลัวนะครับ กลัวว่ามันจะขึ้นเลยนะครับ ก็แต่ถ้ามันลงมาก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องแปลกใจ เดี๋ยวต้องกลับขึ้นมา หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ช็อตนี้ก็ลองเบาๆได้นะครับ เอ็ม เอ็ม ด้วยนะ เทรดแบบให้มันชิวๆอ่ะ ออกออเดอร์แล้วไม่ต้องรู้สึกลุ้นอะไรมากนะครับ เนี่ยก็เหมือนกันไอ้เรื่อง เอ็ม เอ็ม พอยิ่งถ้าไม่มีการบริหารพอร์ตนะครับ ไม่ ไม่ ไม่มีการวางแผนนะ มันจะกดดัน ไม่ใช่อะไรหรอก มันจะกดดันไม่สนุกนะครับ มันจะเครียดในการเทรด แล้วสุดท้ายก็ มันจะเบื่อ พอมันกดดันด้วยแล้วสมมุติว่ามันผิดทางนะครับ พอกราฟมันผิดทางเราจะเริ่มเริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อย เริ่มเริ่มท้อ จะไม่สนุก จะเขาเรียกอะไรอะจะไม่มีอารมณ์ร่วมนะครับ แต่พอเราเล่นน้อยๆเนี่ย ฝึกก่อน ฝึกก่อน ฝึกออกออเดอร์น้อยๆ ใช้ X น้อยๆ ใช้ leverage น้อยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น future หรือ เอ็ม ที โฟร์ ทำให้มันเป็นนิสัยก่อน ออกน้อยๆ แล้วลองถือ ถือให้ได้สักพันสองพันจุดเนี่ย สองพันสามพันจุด แล้วค่อยมาว่ากันนะครับ เรื่องเพิ่ม position size เรื่อง เรื่องอื่นเนี่ย เอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องบริหารพอร์ตก่อนนะครับ เริ่มต้นนะ เรื่องเรื่องนี้สำคัญ Money Management กับ Mindset เนี่ย จะอยู่อันดับแรกนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องติดติดงานนะครับ ติดภารกิจสองวันสามวัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมีโอกาสค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ